어, 중직자 우리 산업인이 제일 축복받는 일이 뭘까요?
การงานที่เหล่าผู้นำฆราวาสและนักธุรกิจเนี่ยได้รับพระพรมากที่สุดคืออะไรครับ
어, 여러분이 응답받으면 현장도 살아나기 때문에
ถ้าเราได้รับคำตอบในทุ่งนาก็จะมีชีวิต
어, 뭘 해야 될까요?
เราต้องทำอะไรครับ
또 우리 중직자 산업인이 하나님의 응답받으면 사실은 교회도 살아납니다.
และเมื่อผู้นำฆราวาสและนักธุรกิจนะครับได้รับคำตอบที่มาจากพระเจ้าคริสตจักรก็จะมีชีวิตครับ
그걸 어떻게 하냐 이 말이죠.
แต่ว่าเราจะทำยังไง
여러분이 진짜 응답받으면
ถ้าเราได้รับคำตอบจริงๆ
목사님들도 굉장히 힘을 얻어요.
ศิษยาภิบาลก็จะได้รับกำลังโดยผ่านท่านเช่นกัน
뭐 여러분 가정도 그렇지만은 후대도 살아나고요.
แน่นอนครับว่าครอบครัวของเราก็เช่นกัน และรุ่นหลังก็จะมีชีวิต
자, 그러면 이번 주간의 메시지는 어떻게 해야 될 것이냐 하는 걸 붙잡아야 되겠죠.
ถ้าเป็นแบบนั้นเราจำเป็นที่ต้องยึดจับครับว่าในสัปดาห์นี้เราต้องยึดจับอะไร
일단 산업인 여러분은
ก่อนอื่นเลยครับเรานักธุรกิจ
강단 선교사가 아니고 현, 현장 선교사입니다.
ไม่ใช่มิชชันนารีที่ยืนบนธรรมาสน์แต่เป็นมิชชันนารีที่ไปในทุ่งนาถูกไหมครับ
그렇죠. 목사님들은 강단에서
เรา ศิษยาภิบาลเนี่ย
이렇게 선교를 하지만 여러분들은 사실은 현장에 사는 분들이에요.
จะทำ ภารกิจอยู่บนธรรมาสน์แต่ทุกท่านเนี่ยทำภารกิจอยู่ในทุ่งนาครับ
그러다 보니
เพราะฉะนั้น
날마다의 시작이 굉장히 중요한데
จุดเริ่มต้นในแต่ละ วันของเราเนี่ยสำคัญมากๆ
이게 뭐냐 말이에요.
แต่ว่าสิ่งนี้มันคืออะไร
오늘 사도행전 십삼 장
วันนี้พระวจนะในกิจการบทที่
일 절 사 절 본문이 나오는데
สิบสาม ข้อหนึ่งถึงสี่ นะครับ
이게 뭡니까?
แล้วสิ่งนี้มันคืออะไรกันล่ะครับ
하나님이 여러분과
พระเจ้าเนี่ย
여러분 산업을 완전히 인도하시는 이 축복이 가장 큰 축복.
ทรงนำชีวิตของเราและธุรกิจของเราทั้งหมด และนั่นคือพระพรสูงสุดครับ
그렇죠?
การทรงนำของพระวิญญาณ บริสุทธิ์ถูกไหมครับ
아니, 하나님의 성령이 여러분의 산업을 인도하시면
พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำ
막을 수가 없잖아요.
การงานธุรกิจของเรา งั้นก็จะไม่มีใครสามารถที่จะห ยุดยั้งได้
자, 이거 하기 위해서
และเพื่อที่จะทำสิ่งเหล่านี้
중직자 산업인 여러분이
เราผู้นำฆราวาสนักธุรกิจ
먼저
เนี่ย
생각해야 될 게 하나 있습니다.
มีสิ่งหนึ่งที่ต้องคิดดูก่อนครับ
우리는 사람이기 때문에
เราเนี่ยเป็นมนุษย์
자칫 잘못하면은
ถ้าเราผิดพลาดนะครับ
나라고 하는 게 중심이 된단 말이에요.
สิ่งที่เรียกว่าฉันเนี่ยจะกลายเป็นศูนย์กลางครับ
누구나 다 그렇습니다.
ไม่ว่าจะเป็นใครก็เป็น แบบนี้หมด
사람들 기분 나쁘다 하는 건 내가 기분 나쁘다 이거예요.
การที่ผู้คนบอกว่าฉันอารมณ์เสียเนี่ย เพราะว่า
힘 빠진다 이 말은 내가 자존심 상한다 이 말이에요.
ฉัน เนี่ยอารมณ์เสีย การที่เขาไม่มีกำลังก็เพราะว่าเขารู้สึกเสีย ศักดิ์ศรี
이걸 사탄이 아는 거예요.
แล้วซาตานรู้เรื่องนี้ครับ
그래서 이, 이 선악과 열매 먹으면 네가 하나님처럼 돼.
นั่นเป็นเหตุผลที่เขาโจมตีมาว่าเมื่อกินผลรู้ดีรู้ชั่ว
굉장하죠.
เจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้า
이 말의 매력을 느꼈단 말이에요.
เจ้าจะสุดยอดมาก และเขารู้สึกได้รับ
그
เสน่ห์จากคำพูดนี้
먹고 보니 완전 네피림이 된 거예요.
แล้วพอกินไปปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นเนฟิลิมจริงๆครับ
그때부터는 이제 다 무너져 바벨탑이에요.
และหลังจากนั้นทุกอย่างถูกทำลายนั่นก็คือหอบาเบล
그래서 복음부터 줬잖아요.
นั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงให้ข่าวประเสริฐก่อน
근데 우리 이게 가장 산업인 여러분들이 지금부터 연습을 해야 될 게
สิ่งนี้สำคัญมากนะครับ สำหรับนักธุรกิจทุก
내 자식을 볼 때도 우리 자꾸 내 기준으로 보잖아요.
ท่านตอนนี้ ต้องเตรียม สิ่งนี้ครับว่า ในตอนที่เรามองดูตัวเราเองเนี่ยเราชอบใช้เราเป็นมาตรฐานในการมองถูกไหมครับแต่จริงๆอันนี้
그렇죠? 사실은 큰 실수거든요.
มันเป็นความผิด
그걸 실수라고 생각하지 않습니다.
พลาดมหันต์เลยครับแต่ผู้คนไม่คิดแบบนั้น
렘넌트가 하나님이 어떻게 보십니까?
และนั้นเนี่ยพระเจ้ามองยังไงครับเราต้องมองแบบ
이래지. 내 눈으로 본단 말이에요.
นี้แต่เราชอบมองด้วยตาตัวเอง
누구나 그렇게 되기 쉬워요.
ไม่ว่าจะเป็นใครก็เป็นแบบนี้ได้
요 나라고 하는
ง่ายครับ
요놈만 알아서 해버리면 되는데 요게 안 돼.
คือไอสิ่งที่เรียกว่าฉันเนี่ยเราแค่จัดการเรื่องนี้ก็พอแต่มัน
그래서 지금 여러분 아다시피 산업인들 꼭 하셔야 될 거는
ทำได้ยากครับ เพราะฉะนั้น
세계교회가 문 닫고 있어요.
เหมือนกับที่ทุกท่านทำทุกท่านต้องรู้ครับ คือคริสต จักรทั่วโลกกำลังปิดตัวอยู่คริสตจักรปิดตัวอยู่มัน
여러분 교회 문 닫으면 되겠습니까?
ได้ไหมล่ะครับ
여러분 때문에 교회가 살아야지.
เพราะเราต้องมีคริสตจักรต้องมีชีวิต
문 닫는 이유를 여러분이 아셔야 되는 거거든요.
เราต้องรู้เหตุผลว่าทำไมคริสตจักรถึง ปิดตัวลง
지금 메시지 쭉 나왔잖아요.
เมสเสจมาโดยตลอด
유대인들 보세요.
ดูเหล่ายิว ครับ
나밖에 모르는 거야.
รู้แค่ตัวเอง
이러니 예수님이 이렇게 말씀하셨다니까요.
เพราะมันเป็นแบบนี้พระเยซูก็เลยตรัสแบบนี้ครับ
니는 여기 속해 있어.
ว่าท่านเนี่ยอยู่ในนี้
잘 믿는 유대인 보고 너 여기 속해 있어.
เหล่ายิวที่มีความเชื่อดีเขาพระเยซูทรงตรัสว่า
이게 얼마만큼 무섭냐면요.
พวกท่านอยู่ในนี้ แล้วอันนี้เนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน
심지어 초대교회 베드로 보세요.
ดูเปโตรในคริสตจักรยุคแรกครับ
그래서 갈라디아 이 장 십일 절 이십 절은 굉장히 중요한 거잖아요.
แล้วพระธรรมกาลาเทียบทที่สิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบเนี่ยสำคัญมาก
이 나라고 하는 게 중심이 돼버리면 내 생각이 기준이 된다는 거예요.
สิ่งที่เรียกว่าฉันเมื่อสิ่งนี้มันกลายเป็นศูนย์กลางความคิด ของเราจะเป็น
그러니까 이거는 목사님들도 생각해야 돼.
ศูนย์กลางของทุกอย่าง
오늘 꼭 교회 왔을 때에 내 기준으로 교회를 본단 말이에요.
อันนี้ ศิษยาภิบาลก็ต้องคิดนะครับ ว่าเมื่อมาคริ สตจักร
이게 보통 문제가 아니에요, 사실은.
เราจะใช้มาตรฐานของตัวเราเองในการมองดูคริสตจักรและสิ่งนี้มันจะเป็นปัญหามาก
어, 목사님들이 내일 가장 실수하는 게 뭔지 아십니까?
พรุ่งนี้สิ่งที่ศิษยาภิบาลทำผิดพลาดมาก
내가 이 설교를 어떻게 잘할 수 있을까?
ที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับเราจะเทศนายังไงให้ ดี
그게 큰 실수입니다.
นี่แหละครับผิดพลาดครั้งใหญ่
내가 아닙니다.
ไม่ใช่ฉันนะครับ
하나님이 뭘 원하실까요?
พระเจ้าต้องการอะไรต่างหาก
이 질문을 밤새 해야 돼.
เราต้องตั้งคำถามนี้ตลอดทั้งคืนด้วยซ้ำถูกไหมครับ
그렇죠? 하나님이 이 성도님들에게
พระเจ้าทรงต้องการที่จะให้อะไรแก่เหล่าสมาชิก
뭘 주시기를 원하실까요? 이 고민을 밤새 해야 돼요.
ต้องคิดเรื่องนี้ทั้งคืนครับ
그건 고민이 아니에요.
เพราะมันไม่ใช่การคิดมาก
그렇죠?
ถูกไหมครับ
그래야
ต้องเป็นแบบนั้น
그 설교를 듣고 교회는 살아나요.
เหล่าสมาชิกที่ฟังพระวจนะนั้นเขาจะได้รับการกอบกู้
근데 베드로도
แต่ว่าแม้กระทั่งเปโต ร
자꾸 자기 생각으로 근데 유대인식으로 해야 돼.
ก็คิดด้วยความคิดของตัวเองว่าเราต้องทำตามแบบ ของยิว
이래 말을 해보니까
พอมันพูดแบบนี้เนี่ย
현장에 전도하고 있는 바울에게는 치명타가 되는 거예요.
มันกลายเป็นว่าให้อิทธิพลที่ร้ายแรงกับเปาโลที่ทำพันธกิจอยู่ในทุ่งนา
만큼 중요합니다.
สำคัญขนาดนี้เลยครับ
아니 그 예수님 밑에서 수제자 역할을 한 베드로가
เปโตรที่
그러고 다니니 바울이 겨우 일어났던 선교 현장에 문제가 오는 거예요.
เป็นสาวกเอกของพระเยซูคริสต์เนี่ยกลับอยู่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้
그다 별 생각 없지. 뭐 자기 생각이 그러니까 야고보 그러지. 심지어 바나바까지 그러지.
และไม่ใช่เพียงแค่เปโตร ยากอบและบานาบัสก็ยังคิดแบบนั้น
그래서 바울이 너무 답답했어요.
เปาโลก็เลยอึดอัดใจครับ
우리가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혀 죽은 거 아니냐.
เขาก็เลยพูดครับว่า เราได้ตายพร้อมกับพระเยซูคริสต์แล้วเราไม่มีตัวตนอยู่แล้ว
우리는 죽고 없지 않냐. 우리 속에 그리스도께서 사신 거예요.
แล้วพระคริสต์ทรงมีชีวิตอยู่ในเรา
결국 좀 미안한데 로마 복음화는 못 씁니다.
และท้ายที่สุดเขาก็ไม่ได้ถูกใช้ในการทำภารกิจโรมครับ
심지어요, 이 복음이 완성이 돼서 로마 복음에 돼.
และข่าวประเสริฐนี้สำเร็จการทำภารกิจโรมก็เกิดขึ้นครับ
더 큰 문제가 왔어요.
และปัญหาที่ใหญ่กว่าก็เกิดขึ้น
진짜 너무 뭐가 많이 생기니까 이 생기는 것도 또 문제라.
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นไอการเกิดขึ้นเนี่ยก็เป็น ปัญหาอีก
예, 없는 사람이 뭐 생겨보세요. 난리야 이것도.
ลองให้คนที่ไม่มีอะไรเลยมีบางอย่างดูครับมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
완전히 사단이 세상의 왕 노릇하는.
ซาตานทำตัวเป็นกษัตริย์ของโลก
그러니까 꼭 기억해야 됩니다.
เราต้องจดจำไว้ครับ
예, 나 중심만 벗어나도 우리는 많은 축복.
แค่เราออกมาจากสิ่งที่เรียกว่าศูนย์กลางอยู่ที่ตัวเองเราจะได้รับพระพรมากมายครับ
진정한 기도는
และการ อธิษฐานที่แท้จริงเกิดขึ้นจากตรงนี้
여기서 나옵니다. 그래서 꼭 중요한 사람이 기억하셔야 됩니다.
เพราะฉะนั้นเราผู้นำฆราวาสต้องจดจำสิ่งนี้เอาไว้แล้วพอมันเป็นแบบนี้เนี่ย
그러다 보니 자연적으로 두 번째 게 나오잖아요.
สิ่งที่เป็นข้อสองก็จะเกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติ
예수님께서 마지막 강단에 주신 메시지, 이걸 붙잡아야 됩니다.
เมสเสจสุดท้ายที่พระเยซูคริสต์ทรงประทานให้เราต้องยึดจับสิ่งนี้เอาไว้
완전히 이거 꼭 해야 됩니다.
เราต้องทำสิ่งนี้นะครับ
렘넌트에게 가장 먼저 바꿔야 되는 게 내 속에 있는 망대.
สิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนและลำนั้นต้องเปลี่ยนอย่างแรกคือป้อมปราการที่อยู่ใน
그렇죠? 그렇다면 사중자 사람 여러분들은 빨리 캐치해야 돼.
เรา
아.
งั้นเราผู้นำฆราวาสต้องมองเห็นอย่างว่องไวครับ
그래서 못 없애니까 성령의 불로 성령의 충만을 받으라.
และเนื่องจากเราไม่สามารถทำลายเองได้ก็เลยต้องโดยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์และการเต็มล้นในพระ
그 예수님께서 이제
วิญญาณบริสุทธิ์
예루살렘, 유다, 사마리아, 땅끝 여정을 얘기했죠.
และพระ เยซูทรงตรัสถึงการเดินทางที่จะเยรูซาเล็มยูยูเดียส มาเรียและสุด
거기에 그냥 여정이 아니잖아요.
ปลายแผ่นดินโลกแล้วมันไม่ใช่เพียงแค่การเดินทางเฉยๆแต่พระองค์ทรงตรัสถึงป้ายบอกทาง
이정표를 얘기했어요. 이정표가 뭡니까?
แล้วนั่นนั่นคืออะไรครับ
증인이 되리라.
จะเป็นพยานฝ่ายเรา
그 곳에 곳에 증거를 세우는.
แล้วในทุกพื้นที่ก็จะมีพยานเกิดขึ้น
그러면서 여러분에게 세 번째 게 옵니다.
แล้วอย่างที่สามจะเกิดขึ้นกับเราครับ
오늘 나온 이 본문의 가장 중요한 중 하나죠.
หนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดในข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านไป
이때부터 여러분들은 어, 전도자가 아닙니다.
ตั้งแต่นี้ไปเราจะไม่ใช่นักประกาศครับ
전도하는 종을 도우게 됩니다.
เราจะช่วยเหลือผู้รับใช้ ที่ทำการประกาศ
이거는 굉장히 중요한 얘기죠.
สิ่งนี้สำคัญมากครับ
그래서 여러분이 이 축복을 누리게 되면
เพราะฉะนั้นถ้าเราชื่นชม ยินดีในพระพรนี้เราจะมองเห็นแตกต่าง
어, 다르게 보여요. 아, 저는
ในตอนที่ผมเริ่มเนี่ย
이제 시작할 때, 아, 내가 이게 복음 깨달았으니 전해야 되겠다라고 생각을 이제 했거든요.
แล้วผมก็เลยคิดว่าอ๋อเราได้ตระหนักข่าวประเสริฐแล้วงั้นเราต้องทำการประกาศ
우리 모교의 담임 목사님이 솔직히 설교를 너무 못해요.
ถ้าพูดตรงๆนะครับเสวิบาลแม่ของผมเนี่ย
그러니까 일단 뭐라는지를 모르겠어요.
เขาเทศนาไม่ค่อยเก่งนะครับ ฟังไม่รู้ เรื่อง
내가 그렇게 잘 말을 못 알아듣는 사람 아닌데 내가 못 알아듣겠.
ทั้งๆที่ผมไม่ใช่คนที่ฟังไม่ค่อยเข้าใจแต่ผมฟังไม่เข้าใจเลย
정교인이 그런가 봐요.
และดูเหมือนว่าสมาชิกทุกคนเป็น แบบนั้น
그게 교회가 되게 됩니까?
แล้วคริสตจักรจะเป็นยังไงครับแต่ว่า
그런데 제가 이걸 깨닫고 나니까
พอผมตระหนักในบทนำนี้เนี่ย
목사님 설교에서 매주 답이 나오는 거죠.
มันก็เลยกลายเป็นว่าในคำเทศนาทั้งหมดเนี่ยทุกอาทิตย์มีคำตอบ
놀라운 일이에요.
เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจมาก
그런데 그때 내가 아, 설교는 목사님이 하지만
แล้วก็เลย ตระหนักว่าอ๋อ เสพิบาลเป็นผู้เทศนาก็จริงแต่ผู้ที่ให้พระคุณคือพระเจ้า
은혜는 하나님이 주시는 거예요. 그래서
เพราะฉะนั้น
중직자 산업인 여러분이 매주 예배드리다가
เราผู้นำฆราวาส ในทุกอาทิตย์ที่
하나님의
นมัสการ
정말 답이 되는 음성을 얻는다면
และเราได้ รับคำตอบ
여러분들은 성령 인도를 받고 있는 사람이에요.
ที่มาจากพระเจ้าจริงๆนั่นหมายความว่าเรารับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ครับ
굉장히 중요합니다.
สำคัญมาก
아, 목사님 뭐 이상한데요. 그건 목사님이 이상하지.
อาจารย์เสพิ บาลมันแปลกนะครับ
목사님 들고 있는 말씀은 이상하네요.
ไม่ครับเสพิบาลอาจจะแปลกแต่พระวจนะที่เสพิบาลถืออยู่นั้นไม่มีวันแปลกครับ
시골에서 있다 와놓으니까 우리 목사님이 어쩔 수가 없어 그때요. 그릇이 그릇밖에 안 된 기라. 그러나 나 그분 통해서 답을 얻기 시작했다.
แล้วในยุค นั้นเนี่ยเสพิบาลมาจากต่างจังหวัดก็เลยระดับอยู่แค่นั้นแต่ผมได้รับคำตอบทุกอย่างโดยผ่าน
말씀 속에서. 설교는 그분 성격이 그래.
คำเทศนาของ เขา
설교가 사람 참 좋은 분인데 서론 본론 결론도 없어 뭐라고 말하는지 언제 끝날지도 몰라. 그런 설교를 해요.
คือเป็นการเทศนาที่ไม่มีบทนำบทเนื้อเรื่องสรุปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจบตอนไหน
그러나 제게는 매일 답 나오거든요.
แต่ว่า สำหรับผมนั้นทุกวันมีคำตอบครับเพราะว่าอะไร
그거는 하나님이 나를 인도하신다는 뜻이죠.
เพราะมันเป็นความหมายที่พระเจ้าบ่งบอกว่าพระเจ้าทรงนำชีวิตเรา
놓치면 안 돼요.
อยู่
지금 제가 이 세 개 다 놓치버리면 내일 주일 예배 안 만들어도 소용없어요.
ถ้าเราสูญเสียสามสิ่งนี้ไปในการนมัสการวัน อาทิตย์จะไม่เหลือ
예배하면 뭡니까?
อะไรเลยครับ
난데 나. 그 나는 사람 다 이거에 의해서 움직이잖아요.
เพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนตามสิ่งนี้ถูกไหมครับ
그렇죠? 그러면 또 똑같이 불신자랑.
และทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนกับผู้ไม่เชื่อ
다 이것 때문에 그래.
แล้วก็เป็นเพราะสิ่งนี้ทั้งหมด
그럼 뭐 불신자랑 똑같이.
แล้วก็ไม่ต่างอะไรกับผู้ไม่เชื่อ
중요한 건 다 놓쳐버린 거죠.
สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง
그러니까 이게 무슨 중요하게 여기서 중요한 하나님의 말씀 흐름을 보게 되는 거예요.
แล้วในนี้จะมองเห็นถึงกระแสของพระวจนะของพระเจ้าครับ
하나님은 반드시 그렇게 해요.
พระเจ้าทำแบบนี้เสมอครับ
여러분이 귀한 분들이기 때문에
เพราะเราเป็นคนที่สำคัญ
하나님이 말씀의 흐름을 전달하신다.
พระเจ้าจะส่งต่อกระแสของพระวจนะให้กับเรา
자, 뭐 거의 오늘 시간이 다 서론에서 갔습니다만 중요해요.
วันนี้เราได้พูดพูดคุยใน บทนำค่อนข้างเยอะนะครับ
거기에 대한
แต่ สำคัญมาก
증거를 봅시다.
งั้นเรามาดูถึงหลักฐานครับ
사도행전 십삼 장 일 절에서 사 절.
กิจการบทที่ สิบสาม ข้อ หนึ่งถึงสี่
성령의 인도받는 자와 함께하게 돼요.
ได้เข้าร่วมอยู่ร่วมกับผู้ที่ได้รับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์
그게 누군지는 모르겠지만 성령의 인도받는 자와 나와 함께하는 것이 가장 큰 축복.
ไม่รู้เขาว่าเป็น ใคร แต่ว่า การที่เราอยู่ร่วมกับผู้ที่รับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น นั่นคือพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
그것도 딴 거 아니고요. 이
และไม่ใช่สิ่งอื่นครับ
전도의 열매를 맺는 자와 함께.
แล้วอยู่ร่วมกับผู้ที่มีผลของการประกาศ
오늘 십삼 장 일 절 사 절을 보니까
แล้ววันนี้ในกิจการบทที่
그러니 이것 때문에 하나님은
สิบสาม ข้อหนึ่งถึงสี่ เนี่ย
완벽한 성령의 인도할 거 아닙니까?
และ เพื่อสิ่งเหล่านี้พระเจ้าจะทรง ทำการงานของการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์แบบ
이거와 함께.
ถูกไหมครับ
자, 여기에 들어있는 산업인,
แล้วเราผู้
이 속에 들어있는 중직자.
ผู้ทำธุรกิจและผู้นำคฤหัสถ์ที่ อยู่ในนี้
예, 어떻게 할 거냐 걱정할 거 없습니다.
จะทำยังไงไม่ต้องกังวลครับ
여러분의 응답 다 속에 있으면 오게 돼 있는 거예요.
เพราะถ้าเราอยู่ในนี้ อยู่ในคำตอบนี้ทุกอย่างมันจะตามมาครับ
이때 오는 응답입니다.
แล้วนี่คือคำตอบที่จะเกิดขึ้น
삼백 퍼센트.
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
반드시 이거 와야 됩니다.
สิ่งนี้มันจะต้อง เกิดขึ้น
여러분이 붙잡아야 될 언약입니다.
เป็นพันธสัญญาที่เราต้องยึดเอาไว้
여러분 자신이 백 퍼센트 하나님의 응답을 먼저 받는 거예요.
เราต้องรับคำตอบจากพระเจ้าก่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
그렇죠?
ถูกไหมครับ
이 사람들과
เราผู้คนเหล่านี้
안디옥 사람들
กับคนในคริสตจักรอันทิโอก
완전히 응답받은 거예요.
เขาได้รับคำตอบครับ
이게 중요합니다.
สิ่งนี้สำคัญมาก
그 다음에 백 퍼센트는 뭐죠?
และหลังจากนั้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออะไรครับ
현장이 보입니다.
มองเห็นทุ่งนา
현장에 하나님의 역사 일어나는 게 보입니다.
ในทุ่งนา เรามองเห็นถึงการงานของแผ่นดินของพระเจ้าที่เกิดขึ้น
이렇게 시작된 거예요. 이러다 보니 뭐죠? 자, 시스템이 딱 만들어져요.
แล้วต่อมา คืออะไรครับ
자, 지속이 되어집니다.
ระบบ มันถูกตั้งขึ้นครับ มันเลยกลายเป็นการต่อเนื่อง
십삼 장 일 절 사람과 십이 절
บทที่สิบสาม ข้อหนึ่งและข้อสิบสอง
바울 이 총독입니다.
ครับ
자, 요래 시작했지만 이렇게 응답이 나옵니다.
และเริ่มต้นแบบนี้แต่ได้รับคำตอบในข้อที่ สิบสอง
이게 여러분이 반드시 받아야 될 응답.
และนี่คือคำตอบที่เราต้องได้รับ
중직자 산업인이 급할 필요 없습니다. 여러분 가장
เราผู้นำฆราวาสและนักธุรกิจ ไม่ต้องรีบครับ
늦었다고 생각할 때 가장 빠른 때예요.
ในตอนที่เราคิดว่ามันสายไปแล้ว
그렇죠?
สายที่สุดนั่นแหละครับ เร็วที่สุดแล้ว ถูกไหมครับ
여러분이 정말로 안 된다고 생각할 때 그때 가장 시작하는 때.
ในตอนที่เราคิดว่าไม่ได้ นั่นแหละครับ คือ
왜냐?
ช่วงที่เราต้องเริ่ม ทำไม
틀린 거 했으니까.
เพราะว่ามีสิ่งที่ ผิด
진짜 거 하라고.
ให้เราทำในสิ่งที่แท้จริง
여러분 진짜 하나님 자녀이기 때문에 진짜 거 하라고.
เพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆ งั้นเราก็ต้องทำในสิ่งที่
요 응답이 옵니다.
แท้จริง คำตอบนี้จะเกิดขึ้น
모든 산업인 중에 받아야 될 축복.
เป็นพระพรที่เราผู้ทำธุรกิจทั้งหมดต้องได้รับพระพร
이게 더 쉽습니다. 삼백이 뭐가네.
สามร้อยคืออะไร
오십 퍼센트도 준비 안 되고 시작을 한다.
แต่เรายังไม่เตรียมแม้กระทั่งห้าสิบเลยแล้วเราไปเริ่มแล้วลำบากแน่นอนครับ
어렵 습니다. 그것도 빚내가지고
แล้วก็ไปกู้เข้ามาอีก
어렵습니다.
ลำบากครับ
시작 부터 틀린 거예요.
แค่เริ่มต้นก็ผิดแล้ว
남의 도움 받고 조언을 받아야 돼.
ต้องรับการช่วยเหลือจากคนอื่น
이 자 갚아야 돼.
แล้วก็ต้องจ่ายค่าหนี้อีก
빚낸 그 원돈은 나중에 갚더라도 이자 갚아야 돼.
ต้องจ่ายค่าดอกเบี้ยอีก
하루하루가 어려워.
แค่วันๆก็ลำบากแล้วครับ
못 삽니다.
อยู่ไม่ได้นะครับ
백 퍼센트 딱 준비.
ให้เตรียม ร้อยเปอร์เซ็นต์
뭘로?
ด้วยอะไร
성령 인도로.
ด้วยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์
누가 막 합니까?
แล้วใครจะกันได้ล่ะครับ
저는 그 체험했거든요.
ผมมีประสบการณ์กับเรื่องนี้
아무도 내가 앞으로 전도했는데 어떡하지?
ว่าในอนาคตเราจะทำการประกาศเราต้องทำยังไง
성경 에는 하 나님 정말 원하시고 준 비해야 될 거 아닙니까? 그 준비 딱.
เราก็ต้องเตรียมในสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการตามแบบพระคัมภีร์
그러면 여러분에게는 반드시 중요한 미래가 나옵니다.
ถ้าเป็นแบบนี้ในที่สุดจะมีอนาคตที่สำคัญเกิดขึ้นครับ
어떤 미래가 나옵니까?
เป็นอนาคตแบบไหน
자, 중요한 일이 나왔잖아요.
งานที่สำคัญได้เกิดขึ้น
시대 살릴 전도자와 시대 살릴 중직자들과 함께하는
นักประกาศและผู้นำฆราวาสที่กอบกู้ยุคสมัย
중요한 게 나옵니다. <clears throat> 우리는 그냥 별 준비를 한 거 뭐 당연히 은혜를 한 것뿐인데 이렇게 나온다니까요.
เราแค่ทำด้วยพระคุณแต่การงานเหล่านี้กลับเกิดขึ้นครับ
드디어 여러분이 로마서 십육 장 일 절 이십삼 절 속에 들어가요.
ในที่สุด ในโรมบทที่สิบหกข้อหนึ่งถึงยี่สิบสาม เราได้เข้าไปอยู่ในนี้
이건 이제 미래입니다.
และสิ่งนี้จะเป็นอนาคตครับ
이게 막 대표적인 건 보호자, 동역자, 식주인 이렇게 나왔지.
แล้วที่เป็นตัวอย่างก็คือเจ้าของบ้านผู้เลี้ยงดู
더 알고 봤더니
และพอมาดูอีก
이렇게 되는 거죠.
กลายเป็นแบบนี้ครับ ในโรมบทที่สิบหกข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด
영세전에 감추어두었던 걸 아무에게 안 주잖아요. 감추어두었던 건데 그걸
สิ่งที่ถูกซ่อนไว้ตั้งแต่ก่อนการทรงสร้าง แล้วก็มอบสิ่งนี้
세세무궁토록 있을 걸
และมอบสิ่งที่เป็นนิรันดร์
결론입니다.
สรุปครับ
그런데 이때가 언젠가 하니까요.
แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยคือตอนไหน
가장 핍박이 일어날 때.
คือตอนที่ได้รับการข่มเหงมากที่สุด
자, 이 축복을 모르면 핍박이 일어나면 못 견뎌요.
ถ้าไม่รู้จักพระพรเหล่านี้ การข่มเหงเกิดขึ้นเราจะทนไม่ไหวครับ
못 견디잖아요.
ถูกไหมครับ
아, 교회가 문제가 생겼다. 못 견디지요.
คริสตจักรมีปัญหาเราก็อยู่ไม่ได้แล้ว
왜냐, 힘이 없 는데.
ทำไม เพราะไม่มีกำลัง
계산 나옵니다.
แล้วเราก็จะคำนวณ ครับ
이리 붙을 거야, 저리 붙을 거야.
ว่าเราจะไปฝั่งนี้หรือไปฝั่งนู้น
그 자체가 진 겁니다.
นั่นแหละครับคือแพ้แล้ว
그때 세 가지를 기억해요.
และในตอนนั้นให้จำสามสิ่งนี้เอาไว้
당연.
แน่นอน
올 수밖에 없는 게 왔어요.
สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนมันได้เกิดขึ้นครับ
유대인들은 지금 거의 미쳤어요. 핍박하고
คนยิวนะ ครับตอนนี้เป็นบ้าไปแล้ว
난리가 난 거예요. 그리고 어려움이 올 수밖에 없지.
ทำการข่มเหงทุกสิ่งทุกอย่างความยากลำบาก
거기다 막 선교 나간다 하니까 유대인들이 막 가만 안 있는 거예요.
แล้วบอกว่าไปทำภารกิจต่างประเทศ คนยิวก็อยู่เฉยไม่ได้
당연.
แน่นอนครับ
그래서 여러분을 부른 겁니다.
นั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงเรียกเรา
필연.
จำเป็น
하나님의 확실한 계획이 있어요.
แล้วก็มีแผนการที่ชัดเจนของพระเจ้า
절대.
โดยเด็ดขาด
오늘 핵심 때 보겠습니다.
เดี๋ยวเราจะมาดูใน คอมเมสเสจนะ
항상 보는 눈의 기준이에요.
ครับ นี่คือมาตรฐานสายตาของเรา
당연.
จำ
당연한 거죠.
แน่นอนมันเป็นสิ่งที่แน่นอน
왜냐, 하나님은
เพราะว่าอะไร
여러분에게 좋은 걸 주시기 위해서 당연한 문제도 주시는 거죠.
เพื่อที่พระเจ้าจะทรงมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรา พระเจ้าก็จะให้ปัญหาที่แน่นอนเหมือนกัน
학생이 공부를 안 했다 했어. 시험을 잘못 쳤어. 당연한 거지.
ถ้า ลงนักนักเรียนสอบได้ไม่ดี
그러면 누가 공부해야 됩니까?
เพราะว่าไม่ไม่ตั้งใจ เรียนก็เป็นสิ่งที่แน่นอน
내가 해야 됩니다. 어떻게 합니까?
แล้วเราจะทำยังไงล่ะครับ
하나님의 능력으로.
เราก็ต้องทำด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้า
그건 절대입니다.
สิ่งนั้นคือโดยเด็ดขาด
기도하겠습니다.
อธิษฐานด้วยกันครับ
만왕의 왕 되신 주 예수 그리스도의 은혜,
โดยพระคุณขององค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์
하나님의 무한하신 사랑하심,
และความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระบิดาและการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์
성령님의 역사하심이 반드시 교회와 후대와
เหนือ ศีรษะของเราผู้นำฆราวาส
전도자 살릴 중직자 산업인들을 위해
และนักธุรกิจที่จะกอบกู้คริสตจักรรุ่นหลังและนักประกาศ
지금부터 영원까지
พระองค์จะทรงอยู่กับเขาทั้งหลาย
항상 함께 계실지어다.
สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน
아멘.